โอ้ ถือว่าหลายหลังเลยเนาะ เพิ่นอาจจะมาเฮ็ดบริเวณเดียวกันเลยเราเขาเนี่ย เขาจะบ่มี กรณีแบบลักของกันนะทุกคนเนาะ เขาเจ้าจะบ่มีเนาะ ก็จะเฮ็ดร่วมกันไว้ทางนี้ก็เป็นเราเขาเนาะ โอ้หลายหลังพอสมควร 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12หลังทุกคน สมมุติเราเขาเจ้าเนาะ พู้นตั้งแต่คุณมาเนาะ อันนี้คือของตำเขาโบราณเนาะทุกคนแต่กี้แต่ก่อนมันก็ใส่อันนี้แหละเนาะ แต่ว่าบางปัจจุบันนี้อาจจะใส่เนาะ ถ้าน้ำมันหงซี่บ่มีคนก็อาจจะมาใส่ตัวนี้เนาะ นี่น้ำตัวนั้นอาจจะฮ้อนแล้วเนาะ มันก็จะตักออก ขี้ต้มเหล้าเนาะ บ่ใส่บ่ได้เนี่ยแต่แล้ววะน่ะใส่เฮ็ดหยัง ใส่เฮ็ดหยัง อ๋อก็ได้วะตักน้ำง่ายได้ ทุกคนบรรยากาศเนาะ สลัมเขาเจ้าก็จะมีงัวมีควายมานอนอยู่ในกองลางแบบนี้แหละตอนสวยๆเนาะ จากนั้นมันก็คือสิออกไปกินหญ้าใหม่แล้วนี่เนาะ อ๋อ อ้วนดีเนาะ เป็นควายก็มานอนเสมอยหลังจากที่เราไปกินหญ้ามาเนาะ เดี๋ยวออกไปก็จะเป็น เนื้อที่ไร่เนาะ อาจจะทางไร่ สลัมโดยเฉพาะเลยทุกคนมาเฮ็ดไว้เพื่อเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคอกไก่เพิ่นเนาะโอ้คอกน้อยกันแก ไก่สิจักโตเนาะคอกน้อยๆนั่นนี่ น่าจะเฮ็ดคอกใหญ่ๆไว้เนาะคือเฮือนบ่เทคได้เฮ็ดคอกบ่ใหญ่ๆได้คอกไก่บ่เทคทุกคน <laughs> ซ้ำกับเฮือนพุ่นแหละเนาะ <laughs> นี่ อยู่ไปทางนี้ส่วนใหญ่เนาะจุมาเฮ็ดสนามอยู่พี่ส่วนใหญ่เขาก็บ่เมื่อบานเราทุกคน ก็จะนอนอยู่พี่เลย โอ้ยลุกมาหน่อยทุกคน โอ้น่าฮักเนาะ กิ๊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  ห่างเป็ดห่างไก่เฮ็ดอยู่ในกองลางเฮือนเลยเนาะ คันถ้ามีมัดมีให้นี่ยุ่งยากเลยทุกคนมันจะไต่ขึ้นในเฮือนเนาะ นี่ มุงสังกะสีดิดักได้คันว่าสลามนะทุกคนมึง <laughs> แต่ว่าบางล่างกับมุงหญ้าเนาะ ส่วนน้ำก็สะดวกสบายเลยต่อมาจากห้วยเลยทุกคน ล้นอยู่นี่เลยเมื่อแรกเขาจะก็จะอาบน้ำอยู่นี่แหละเนาะ ส่วนสลามห้อง รองผู้ใหญ่บ้านนะทุกคนเป็นร่างนี้เนาะ ผู้ที่ว่าบ่เฮกมาลึกมาเคยนะ เพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นส่วนเพิ่นมาแล้วเพิ่นบ่มานะ เพิ่นไปช่วยเวียก พี่น้องว่าซั่น งัวก็หลังจากที่กินหญ้ามาแล้วแล้วก็มานอนพักเสมอยเนาะ โอ้เสียงในการคึกไฟไหม้คักเนาะสั่นนำแนวนี้ทุกคน หญ้าก็หญ้าคาเนาะหญ้าแห้งๆสิ <laughs> หาติดไฟนี่เราไปไวที่สุดเลยเนี่ย อ๋อมักน้ำเต่าทุกคน มีน้ำ เพิ่นบ่อยู่นะเพิ่นเมื่อเนาะ ขึ้นเบิ่งดู นี่ สลามเพิ่น โอ้ขี้ยานเนาะขี้ยามันพวนี่ สภาพในเฮือนทุกคน เพิ่นก็จะนอนอยู่นี่แหละเนาะ ต่อไฟก็จะมีผ้าห่มผ้าเสื่ออยู่นี่ นอนอยู่นี่เลย อันนี้ก็ใส่อัน <laughs> กระตุกน้ำไม่ใส่เลยทุกคน ง่ายเนาะ <laughs> ก็ลงงัวเนาะตัวนี้เนาะ โอ้ ห่างไกลอยู่หึงในเฮือนพี่ หลังนี้อยู่ผู้เดียวเลยหลังนี้ อยู่นำป่านำเขาอีหลีทุกคน ขึ้นไปนี้ก็จะเป็นเล้าข้าวเนาะ เขาเจ้าจะเปข้าวอยู่พี้เด้ เมือบ้านนะทุกคน นี่ บริเวณนี้เป็นเล้าข้าวหมดเลยเนาะ โอ้ หลายหลังเลย โอ้ เพิ่นจะเฮ็ดไว้ที่โดยเฉพาะเล้าข้าวเนาะ <coughs> ปาด บักอึทุกคน บักอึหรือว่าฟักทองเนาะ หน่วยใหญ่คักทุกคนเลย โอ้ ถือว่าหลายหลังเลยเนาะ เพิ่นอาจจะมาเฮ็ดไว้บริเวณเดียวกันเลย เล้าข้าวเนี่ย เขาเจ้าจะบ่มีกรณีแบบลักของกันนะทุกคนเนาะ เขาเจ้าจะบ่มีเนาะ ก็จะเฮ็ดรวมกันไว้ทางนี้ ก็เป็นเล้าข้าวเนาะ โอ้ หลายหลังพอสมควร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 หลังทุกคน เฉพาะเล้าข้าวเขาเจ้าเนาะ พู้นตั้งแต่พู้นมาเนาะ นี่ เฮ็ดขั้นไดขึ้นไปหานี่ดักเนาะ อันนี้ถือว่าอยู่กลางป่าเลยเด้ทุกคน ถือว่าไกลๆ เนาะ ไกลออกจากบ้านมา บ่ได้ขี่รถมาก็ใช้เวลาโดนเติบเนาะ กว่าจะมาฮอด หลังจากที่ว่ากู้ข้าวไฮ่แล้ว เขาเจ้าก็จะเอามาใส่นำเล้าข้าวนี่ไว้เนาะ แล้วส่วนเอาเมือบ้านนี่ กรณีว่าข้าวหมด เขาเจ้าจะมาเปเอาเนาะ เปแล้วก็เอารถมาจอดไว้บ่อนบ่เทคจอดนั่นแหละเนาะ ก็คืออยู่ทางเทิงฝ่ายเบื้องนั้นพู้นเนาะ เบิ่งบ่เทคจะให้เบิ่งเนาะ เส้นทางนะ คือบ่เทคมามื้อเช้านี่ก็ถือว่าไกลพอสมควรทุกคน เบิ่งเนาะ เส้นทางรถจะมาจอดไว้หั้น จะฮอดแต่หั้น แล้วก็ย่างลงห้วย แล้วก็ขึ้นมาหาสลามนี้เนาะ ส่วนเส้นทางไปก็ไปตามเส้นทางตัวนั้น ขึ้นไปเทิงพุ้น ขึ้นไปไปเรื่อยๆ เนาะ แล้วก็จะไปจำบ้านเนาะ ส่วนข้าวก็จะเปข้ามห้วยนี้ไป แล้วก็ไปฮอดรถหั้น โอ้ ก็ถือว่าไกลพอสมควรทุกคนเนาะ <laughs> ส่วนอยู่บ้านก็คือสิบ่มีเลยเนาะ เฉพาะ 10 ปลายกว่าเจ้านี่อยู่ละ อยู่นี่นะทุกคน อันเล้าข้าวอยู่บ้านก็คือสิบ่มีเนาะ กรณีว่าข้าวหมดก็สิมาเปเอาอยู่พี้แหละเนาะ ถือว่าไกลเนาะ ไกลได๋ บ่เฮกว่านี่ ขนาดบ่เฮกขี่รถมามื้อเช้านี่ก็ยังว่าไกลเหรอ อยู่นำป่านำดงเนาะทุกคน โอ้ เขาเจ้าก็อาจจะมีความสุขไปอย่างหนึ่งแหละละวะเนาะ คิดว่าเป็นบ้านเก่าแต่บ่แม่นทุกคนเนาะ ถามเขาเจ้าตั้งมาเฮ็ดสนามเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ ส่วนห้องน้ำนี่คือสิบ่มีเลยแหละทุกคนเนาะ <laughs> เจ็บหนักเจ็บเบาก็คือสิแล่นเข้าป่าอย่างเดียวเนาะ เสียงอยู่ได้เนาะ เสียงสิไฟจะไหม้เฮือน ถ้าดังไฟบ่ระมัดระวัง ลมหลายแด่เนาะ อากาศแห้งแด่ <coughs> ม่วนหลายเลย โอ้ เด้ทุกคน ให้ว่าบ่มีครกตำข้าวเนาะ มีอยู่ได้เนาะ นี่ อันนี้ก็คือครกตำข้าวเพิ่นเนาะ นี่ <laughs> ครกตำข้าวเด้นี่ เพิ่นอาจจะใส่อยู่บ่เนาะ หรือบ่ใส่แล้ว โอ้ มีครกตำข้าวอยู่นี่ โอ้ งัวเฮิกตัวใหญ่จังเลย อันนี้จะเป็นสากเนาะ สากที่ว่าใส่ไว้ตำข้าวเนาะ <laughs> นี่ทุกคน อันนี้คือครกตำข้าวโบราณเนาะทุกคน แต่กี้แต่ก่อนมันก็ใส่อันนี้แหละเนาะ แต่ว่าบางปัจจุบันนี้อาจจะใส่เนาะ ถ้าน้ำมันโฮงสีบ่มี เพิ่นก็อาจจะมาใส่ตัวนี้เนาะ
ที่นะครับ ที่เอาเข้า ได้อาศัยสองคนนะพี่น้อง
เปอีน่า ฮะ เปฟืน เปฟืนเนาะ นี่ทุกคน ขั้นตอนวิธีเฮ็ดของเขาเจ้าเนาะ ก็จะมีไม้มาหนีบไว้เนาะ แล้วก็ใส่เล่มสีเข้าไป แล้วก็เอาเชือกหั้นห้อยเนาะ แล้วก็มัดเป็นจุดเป็นจุดไปเนาะ โอ้ ได้ใส่เหล็กตอกอันนี้ใส่อีกตื่มนะทุกคน เพื่อว่าให้มันแน่นเข้าน่ะเนาะ นี่ โอ้ ใส่แฮงพอสมควรเนาะ ใส่ลิ่มตอกเพื่อว่าให้มันแน่นๆ เนาะ โอ้ แล้วก็ใส่เหล็กนี่สีเนาะ บัดนี้เนาะ ใส่มีดปาดเอา นี่ปาดขอบมาแล้วนะ บ่งามแล้ว นี่น้ำตัวนั้นอาจจะฮ้อนแล้วเนาะ เพิ่นก็จะตักออก ที่ต้มเหล้าเนาะ บ่ใส่บ่ได้นะ แต่แล้ววะน่ะ ใส่เฮ็ดหยัง ใส่เฮ็ดหยัง อ๋อ ก็ได้วะ ตักน้ำง่ายแด่ คันตักน้ำออกหมดละ เหล้าจะบ่ลงได้ทุกคน คันน้ำแห้งเนาะ ต้องได้เอาน้ำเติมใส่ อ๋อ เอาไก่มาปิ้งแม่นบ่เนี่ย ทานบักหลายๆ โอ้ หมอด แสดงว่าป่งแล้วเนาะ โอ้เอาไว้เฮ็ดดีดักได้อันนี้
ต้มเจอพี่น้อง ถ้าต้ม อะไรก็แล้วแหละ
โอ้เอาไว้ใส่ครอบมันเนาะ
บ่ได้ทิมละพี่น้องเอ้ย เราที่ว่าเขาเจ้าต้มแล้วเขาเอิ้นว่าขี้เหล้าเนาะ
ขี้ซา
เขาเจ้าสิเอาไปไว้เกลือ หมูเกลือไก่ต่อ พี่น้อง เอาไปต้มพี่น้อง เกลือหมูเกลือไก่ต่อ
ตำซาครับขี้เหล้ากินกับแซ่บแหละ
เออ มันมีขี้แมวใส่ก่อนตำ
เด้มันก็มีตัวลงมี มีบ่มีบักมีน้อยบ่อยู่นั่นน่ะ
ขี้คาดบ่ได้ขี้แม่ แม่ซะนะมัดมาเป็นชีวะ ต่อเดียดเนี่ย
อืม
โอ้ตะตูดหมดเลย ไม่ต่อเดียดแทน เอ้ยหยอกเส้นเรียนต่อนะมันมานะ โอ้เป็นวิธีการเฮ็ดนี่เขาเจ้าพี่น้อง วิธีการเข้าครอบเนาะเออเนาะ โอ้อาเม่ได้เองนี่พี่น้องเอ้ยอาเม่ได้เฮ็ดนี่นะผู้หญิงเฮ็ดพี่น้อง พอบ้านเฮาเคยเห็นแต่ผู้ชายพี่น้องเอ้ย โอ้อันนี้ก็ฝีมือการสานพี่น้อง ฝีมือการก่อสร้างหัตถกรรม หลังจากเฮ็ดเรือใส่นะก็สิไปเปลี่ยนเสื้อผ้าพี่น้องก็ต้องเฮ็ดให้อยู่พู้นคือ พี่น้องเห็นพุ่นแหละพี่น้อง หลังจากเฮ็ดให้แล้วหลังจากเฮ็ดปลูกผลปลูกแล้วก็สิมาไว้นี่พี่น้องไว้เฮือนนี่ เขาบอกเขาเจ้าก็ทันสมัยแล้วเด้พี่น้องมีอันนั้นน่ะมีโฮงสีแล้ว บ่าวสุภาพสิพาไปเลาะเบิ่งนะพี่น้อง สมมุติจะบึดจะเข้ากันพี่น้องเอ้ย
อังเลย ตามเด้อแบบอังเด้ออังเด้อ
ปรุงแล้วหนึ่งบ่เนี่ยบ่ค้าอีกแล้ววะ
เงิน
ข้าวหม้อเดียวหั่นน่ะ
เงิน ไอ้ยังอะไร คันมีแต่
แล้วพอจำเป็นบ่ได้เสื่อม
ต้องนำตีเงินแบบมาดู
เงินมาใส่สะใจขนาดนั้น
ที่ไร
ผู้ชายก็เฮ็ดเป็นน่ะ เออ
อ้าว
เฮ็ดบ่เป็นจุกะ
เป็นแต่เลยไหม
โอ้บ่เลยละติซุมื้อนี้แอนๆละติ
บ่แอนแอนหมด บ้านแล้ว
เป็นหมดแล้ว
อืม บ่ได้คิกแฮกคิกแฮกแหละ
เออ
<laughs> มีแต่แอนแอนหมดแหละอยู่
เออ
เจ้าเฮ็ดนี่มีแต่ผู้หญิงเป็นว่าซั่นเพราะว่าเขาเจ้าสิแบ่งเวียกหน้าที่กันเฮ็ดพี่น้อง
บ้านนี่
ผู้ชายสิเป็นเลื่อยไม้เลื่อยตอกแบกข้าวแบกน้ำพี่น้อง
อืม
ทางไร่ทางสวน ผู้หญิงสิเฮ็ดเวียกหอเวียกเรือนเนาะ ต้มเหล้าเกลือเป็ดเกลือไก่ว่าซั่น
โอ้ผู้หญิงเปเขาผู้หญิง
ถือว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ว่ามีฮีตคองประเพณีที่ว่า
อืม
มีเหล้ายาปะแป้งเหล้าขาวมาฮับแขกฮับคนพี่น้อง เรื่องที่นี่เฮ็ดของในสิ่งที่ขาดบ่ได้ที่สุดนี่ ต้องมีเหล้าพี่น้อง
มีปุด
เนาะ
กินแม่น้ำน้อยนึงเรา
อือ
ถ้าภาษา
บ่
บ่กินน่ะ
ไปเขาสิเอิ้นว่าพุทธเนาะพุทธ
อ้าว อืม
ถ้าเราให้ได้ว่าแนวใดเราให้นะ
ปุดปม
ปม
พุทธผมอันนี้ก็เริ่มทักษะภาษาก็เริ่มแจ้งหน่อยนึงแล้ว
อืม
คือว่าถ้าสิ่งต่อใบประกาศว่าซั่น
<laughs>
แล้วก็เจ้าไปเบียไปการหมดพี่น้องเดือแต่ ตัวเดียวที่ว่าอยู่นี่เนาะ
เขาจะไปห้างไฮวะหรือเขาจะกลับบ้าน
กันแล้ว
แต่ละสนามนะ
เอาไปเกาะนี่ก็ได้พี่น้อง
เขาจะกลับบ้านหมดวะหรือว่าอยู่กลางไฮพุ่น
เห็นลายเข้าไปเบิ่งแบ้เบิ่งงัวโอ้
ซอกแบซอกงัวเนาะ
อืม เอาให้ชอกสามมือบ่เห็นน่ะ
อืม
แบ้ <laughs> ไปทางวันศิลาทางให้อยู่หูเลย
ยันไปหุ่นแหละบอลเป็นแฟนมันมักเบ็ด
อืม เฮ็ดสลานี่ยุ่งโอ้เหี่ยว
อืม
แป้น
แล้วของได้อันไม่แป๊กไล่ๆแถวนี้ไอ้วัดมักเอาไปค่ายน่ะ หึงหุ่นบ่
เออ ลายมันได้เด้
เลือดน้อยแล้วเนาะ
อืม เริ่มไหมโอ้มัน ง่ายแล้วก็ลมพัด
อืม
ก็ยังแหละ
ลมพัดเราก็หักนะ
อืมลมพัดแล้วก็ฮัก